ผมยังรู้สึกสยดสยอง กับสิ่งที่ระบอบทักษิณได้ทำไว้กับประเทศไทยพอได้ยินการโหมโฆษณาชวนเชื่อของคนในระบอบทักษิณว่า เขาจะเอาชนะการเลือกตั้งครั้งต่อไปแบบแลนสไลด์จะกลับมาเป็นรัฐบาลพรรคเดียว มีอำนาจเต็มคับบ้านคับเมืองเหมือนที่เคยเป็นมาแล้ว ผมรับไม่ได้จริงๆแสดงอิทธิฤทธิอิทธิพล ใช้โซเชียลมีเดีย ปลุกระดมให้คนต่อต้านรัฐบาลปลุกระดมให้คนรู้สึกเกลียดชังประเทศ ชักใยทั้งบนดินทั้งใต้ดิน ออกมาตีปี๊บอ้างว่าประเทศมีปัญหาคนอื่นแก้ไขไม่ได้ต้องให้พวกเขาเท่านั้นที่จะมาแก้ ผมไม่เชื่อ ผมไม่ศรัทธา ผมไม่เอาด้วยระบอบทักษิณ มีสมุนบริวาร ที่เป็นพวกที่เห็นแก่ตัวทั้งนั้นตอนนี้ก็ กำลังโหมกำลัง สร้างกระแส เขย่าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเห็นประกาศกันว่าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในสภาให้ได้ผมเรียนกับพี่น้องประชาชนครับว่า เสียงในสภานะไม่สำคัญเท่ากับเสียงของประชาชนนอกสภาหรอกครับผมว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ พลเอกประยุทธ์สู้ได้ครับ ไม่ต้องใช้ลีลาไม่ต้องใช้โวหารเอาความจริงมาพูดตามสไตล์ของพลเอกประยุทธ์นี่แหละ
สำหรับเรื่องการเมืองที่ตอนนี้ร้อนแรงเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ อนาคตรัฐบาลนะครับจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรแน่นอนว่าข่าวเรื่อง นายกสำรองนะครับข่าวเรื่องจะต้องมีการเปลี่ยนนายกใหม่นั้นเป็นบรรยากาศทางการเมืองที่สะท้อนถึงความไม่มีเสถียรภาพของรัฐบาลต้องย้ำว่า สถานการณ์มาถึงจุดที่แม้กระทั่ง พรรคเล็กไม่กี่พรรคก็สามารถสกัดพลเอกประยุทธ์จากการทำเรื่องท่อส่งน้ำ EEC ได้ดังนั้นสะท้อนถึงความเปราะบางของรัฐบาลอย่างแน่นอนในอดีตภูมิใจไทยมีปัญหากับรัฐบาลเรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียวต้องใช้การประกาศว่าอาจจะไม่ประชุมครม.ทั้งพรรคแต่วันนี้นะครับแค่คุณพิเชษฐ์คุณโจ้สส 3-4 คนกินข้าวกันสร้างรอยกระเพื่อมให้พลเอกประยุทธ์ต้องชะลอเรื่องต่างๆที่เป็นปัญหานะครับตอนนี้สถานการณ์นั้นในแง่กระแสสังคมนั้นพรรคฝ่ายค้านเคลื่อนไหวหนักนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยนับตั้งแต่การเปิดตัว ของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับกระแสเพื่อไทยแลนด์สไลด์ถูกจับตามองกันมากว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้หรือเปล่าต้องย้ำว่าเพื่อไทยรอบนี้น่าจะชูยุทธศาสตร์เพื่อไทยแลนด์สไลด์นะครับทุกพื้นที่ทุกเขตชนะขาดกวาดสสให้มากกว่า250เพื่อสกัดอำนาจของสวนะครับคุณอุ๊งอิ๊งเป็นลูกของคุณทักษิณดังนั้นคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ยังไม่มีใครทราบแต่เมื่อเห็นอุ๊งอิ๊งนั้นทุกคนเชื่อว่าคุณทักษิณคงจะช่วยแสดงความเห็นนะครับอย่างแน่นอนต่อให้ในแง่กฎหมายจะทำไม่ได้ก็ตามแต่ความเป็นพ่อความเป็นลูกเห็นอุ๊งอิ๊งนึกถึงทักษิณเห็นทักษิณนึกถึงปัญหาเศรษฐกิจนะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาการเมืองที่ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันแก้ไขปัญหาได้เพื่อไทยตอนนี้ขยับจัดทัพค่อนข้างดุดันนะครับมีการเปิดตัววันนี้ดึงอดีตสสเพื่อไทยอดีตสสไทยรักไทยรุ่นเดอะคือคุณบุญจงนะครับกลับเข้ามาในพรรคใหม่นะครับคุณบุญจงเคยเป็นไทยรักไทยพลังประชาชนหลังจากนั้นย้ายไปภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐไม่ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งนะครับกลับมาเปิดตัวกลับมาอยู่กับเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็อาจจะสะท้อนถึง ยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยในการดึงสสเก่ากลับเข้ามานะครับหรือแม้กระทั่งความเป็นจริงว่าสสเพื่อไทยหลายรายต่อให้เป็นตัวท็อประดับคุณบุญจงเมื่อไปอยู่พลังประชารัฐหรือภูมิใจไทยคนไม่เลือกต้องกลับมาอยู่ที่เพื่อไทยนะครับขณะเดียวกันฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลก็เคลื่อนไหวอย่างหนักหลังจากการประชุมใหญ่ของพรรคนั้นการจัดทัพที่มี2ขุนพลสำคัญน่าจะเป็นกุญแจที่ทำให้ ฝ่ายค้านนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก้าวไกลเชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์เบียดขึ้นมาคู่เพื่อไทยหรือเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเช่นเดียวกันประกาศว่ามีโอกาสได้สสเกิน100รังสิมันต์โรมนะครับ สู้ทะลุเพดานทุกเรื่องพลตำรวจตรีปวีณก็เป็นผลงานของโรมเรื่องตัวช้างนะครับเก็บคะแนนคนรุ่นใหม่ได้อย่างกว้างขวางแน่นอนเช่นเดียวกับการมีไอติมนะครับผลิตมาร่วมงานเมื่อวานนี้ไปลงพื้นที่กับวิโรจน์ก็น่าจะเก็บคะแนนคนรุ่นใหม่อีกกลุ่มหนึ่งได้นะครับดังนั้นการปรับทัพของก้าวไกลก็น่าสนใจว่าจะเป็นการดึงคะแนนของคนส่วนอื่นเข้ามาเลือกได้หรือเปล่าเช่นเดียวกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับความเคลื่อนไหวของฝ่ายค้านวันเสาร์นี้จะมีการประชุมใหญ่นะครับเป็นการลงพื้นที่ของงานฝ่ายค้านพบประชาชนหมอชลน่านไปแน่นอนคราวนี้ขึ้นเวทีด้วยประเสริฐจันทรรวงทองเลขาเพื่อไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับหลายคนขึ้นด้วยรังสิมันต์โรมขึ้นด้วยดังนั้นความมันทะลุเพดานเพื่อชาติต้องจับตาดูกันต่อไปว่าตกลงคนขึ้นเวทีจะเป็นคุณสราญวุฒิหรือจะเป็นคุณสงครามนะครับอาจจะต้องดูกันอีกทีนึงแต่ว่าน่าจะมันสุดขีดนะครับในเรื่องของการเมืองของฝ่ายค้านเดินหน้าสู่การเตรียมเปิดประชุมสภานะครับขับเคลื่อนทางการเมืองเข้มข้นต่อไปคุณหมอชลน่านมีการออกมาเปิดประเด็นหนึ่งน่าสนใจนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับ ฝ่ายค้านกระแสดีรัฐบาลพุ่งเป้าดิสเครดิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่รัฐบาลปั่นประเด็นว่ามีการซื้อสสฝ่ายรัฐบาล 5-30 ล้านเพื่อให้มาอยู่ในขบวนการโหวตล้มนายกหมอชลน่านนะครับผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้แล้วก็ไม่แน่ใจว่าผู้ปล่อยข่าวนะครับมีวัตถุประสงค์อย่างไรนะครับ การที่สมาชิกยกมือไว้วางใจหรือไม่วางใจพลเอกประยุทธ์นั้นไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเงิน 5-30 ล้านนะครับแต่น่าจะเกี่ยวกับการเสื่อมถอยความศรัทธาต่อรัฐบาลที่ตกต่ำมากกว่าเรื่องนี้แม้กระทั่งพรรครัฐบาลเองนะครับคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับ มือดีในการทำงานการเมืองแบบอย่างนี้ก็เคยบอกไว้นะครับไม่กี่วันว่าไม่มีทางที่ใครเขาจะซื้อสส30 ล้านกันเพื่อล้มรัฐบาลรัฐบาลอยู่ไม่นานถ้าจะซื้อไปซื้อตอนตั้งรัฐบาลดีกว่าดังนั้นน่าจะเป็นข่าวปล่อยของรัฐบาลซึ่ง ตอกย้ำนะครับความร้าวฉานของรัฐบาลเองความหวาดระแวงว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรอาจจะมีการสืบทอดอำนาจกันเองนะครับสสกิตรา ตันเทิดทิศของเพื่อไทยนะครับหนองคายออกมาขยมรัฐบาลประยุทธ์เรื่องหนึ่งซึ่งน่าจะถูกใจแฟนๆคุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยนะครับเรื่องของโครงการรถไฟความเร็วที่จะเชื่อมจากจีนมาเวียงจันทร์นะครับเรื่องนี้เวียงจันทร์ทำสำเร็จลาวทำสำเร็จนักท่องเที่ยวกระฉูดเป็นล้านคนแล้วตรงกันข้ามกับสื่อไทยที่เคยบอกว่าเรื่องนี้ลาวเจ๊งอย่างแน่นอนนะครับสสกฤษดาบอกว่าถ้าเรื่องนี้ทำตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์ป่านนี้รถไฟความเร็วสูงของไทยเชื่อมต่อจีนถึงกรุงเทพนักท่องเที่ยวจีนคงเข้าไทยเป็นล้านล้านคนนะครับนี่คือการขยับของเพื่อไทยต้องดูต่อไปนะครับว่าการขยับของเพื่อไทยรอบนี้จะสกัดการรุกคืบของพรรคคู่แข่งจำนวนหลายพรรคที่กำลังลงพื้นที่อย่างหนักได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ซึ่งตอนนี้ออกจากเพื่อไทยตัดขาดกันอย่างสิ้นเชิงแล้วแต่รายงานจากพื้นที่ระบุคล้ายกันว่ามีการขับเคลื่อนในพื้นที่หรือว่ามีการระดมพลนะครับ นักการเมืองหรือว่านักธุรกิจในระดับท้องถิ่นที่มีศักยภาพสูงอย่างหนักเพื่อที่จะ ปาดหน้าเค้กหรือแย่งชิงตำแหน่งสสจากเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดหลักอย่างเชียงใหม่นะครับซึ่งทางฝั่งนั้นประมาณการว่ามีเป้าหมายจะเอาสสจากเชียงใหม่จากเพื่อไทยให้ได้อย่างน้อย5รายหรือที่ภาคอีสานอีกเช่นเดียวกันกับพรรคคุณธรรมนัสนะครับที่มีการเคลื่อนไหวในพื้นที่ต่างๆอย่างหนักรวมทั้งการประกาศเป็นการภายในว่าคุณธรรมนัสมีความพร้อมด้านทรัพยากรนอกรูปแบบที่เหนือกว่าเพื่อไทยดังนั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงสสบางส่วนไปอยู่กับพรรคคุณธรรมนัสเช่นเดียวกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐนะครับดังนั้นสถานการณ์ของเพื่อไทยตอนนี้มีสถานการณ์2ซีกนะครับซีกที่1คือการปรับทัพดึงอดีตสสเก่าเข้ามาชูภาพแพทองธารสัญลักษณ์ของคุณทักษิณเข้ามาแต่ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งนะครับการพยายามดูดคะแนนของเพื่อไทยจากคนคุ้นเคยกันในอดีตคุณหญิงสุดารัตน์หรือคุณธรรมนัสนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ต้องดูต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จในการสกัดเพื่อไทยหรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับกระแสเพื่อไทยคงจะแรงจริงเพราะว่าในสุดนั้นมือหนึ่งในการต่อต้านเพื่อไทยมือหนึ่งในการต่อต้านคุณทักษิณถึงขั้นมีส่วนทำให้ประเทศไทยเกิดการรัฐประหารอย่างที่สังคมมองกันผ่านการจัดม็อบกปปส.ทำร้ายร่างกายคนเลือกตั้งมีการตั้งกรวยกลางถนนใครย้ายกรวยถูกกระทืบบางพื้นที่หยิบหีบเลือกตั้งไปทิ้งเอาบัตรเลือกตั้งไปทิ้งน้ำปิดหน่วยเลือกตั้งใครอยากไปเลือกตั้งถูกทำร้ายร่างกายบทบาทกปปส.นะครับยังไม่มีใครลืมคุณสุเทพเทือกสุบรรณออกมาประกาศแล้วว่าได้ยินเสียงคุณทักษิณนะครับหรือว่า พรรคเพื่อไทยจะชนะนั้นคุณสุเทพประกาศว่ารับไม่ได้เลยนะครับโกรธอารมณ์ขึ้นมีอารมณ์นะครับการเกิดมาชนะของพรรคเพื่อไทยนั้นจะเป็นการทำให้ประเทศไทยกลับไปสู่การลุกลามของ ขบวนการก่อการร้ายแบบที่เคยเกิดขึ้นในปี 53 นะครับหรือการเกิดเหตุการณ์ใช้โซเชียลมีเดียต่อต้านรัฐบาลปลุกระดมให้คนเกลียดชังประเทศนะครับใต้ดินบนดินนะครับคุณสุเทพบอกว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยหรือว่าฝ่ายคุณทักษิณยังมีความสามารถนี้อยู่ในการปลุกระดมคนบนดินใต้ดินอ้างว่าประเทศมีปัญหาต้องมีแต่พวกเขาแก้ไขคุณสุเทพบอกว่าเห็นแล้วสยดสยองนะครับมีการบอกด้วยว่าสมัยที่มีอำนาจนั้นปล้นฆ่าเผาทำมาแล้วซึ่งไม่แน่ใจว่าประโยคนี้เพื่อไทยจะไปฟ้องได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับแล้วก็ประกาศว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อไทยชนะการเลือกตั้งนะครับคุณสุเทพรับไม่ได้นะครับพร้อมจะออกมาเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ทันทีที่มีเหตุการณ์เพื่อไทยแลนด์สไลด์เป็นรัฐบาลพรรคเดียวที่มีอำนาจเต็มนะครับดังนั้นเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของฝ่ายพลเอกประยุทธ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดันองคาพยพต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งขาประจำเก่าแก่จากปี 56 อย่างคุณสุเทพออกมาปั่นประเด็นว่าถ้าเพื่อไทยแลนด์สไลด์นั้นจะเจอม็อบคุณสุเทพอย่างแน่นอนบอกว่าไม่ถอยนะครับยืนหยัดต่อสู้ต่อไปหมายถึงการจัดม็อบกปปส.หรือเปล่าท่านผู้ชมก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ